ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะอเล็กก็มาไลฟ์ค่ะ มาไลฟ์เนาะ อยากก็อยากคุย อยากคุยแนะนำเวลาว่างเนาะ เวลาว่าง อย่างสมมุติว่าเรามีเวลาว่างหรือว่าเออมันเป็นช่วงพักผ่อน หรือว่ารถติดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีเวลาว่างนะ <laughs> แล้วก็มีเรื่องหลายอย่างที่จะต้องทำนะคะ แล้วก็เออถ้าสมมุติว่าบางคนก็อาจจะชอบดูหนังฟังเพลงหรือว่า search อินเทอร์เน็ต ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบอะไรนะคะสำหรับเวลาว่างนะคะ ในวันนี้ก็จะมาบอกว่าเวลาว่างของอเล็กซ์นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยจะว่างหรอก เพราะว่าเราก็พยายามหาอะไรทำไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเข้ามาดูไลฟ์สดอเล็กนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตาม YouTube นะคะ YouTube ช่อง Alex Creator นะคะ แล้วก็จะมีสาระต่างๆในการทำ YouTube หรือว่าในการตัดต่อวิดีโอรวมทั้งอาจจะมีการนำเที่ยวสอดแทรกบ้างนิดหน่อยอะไรประมาณนั้นเนาะ วันนี้ก็จะมาบอกว่าเวลาว่างอย่างหนึ่งนะที่ทำประโยชน์ที่มันเป็นประโยชน์ให้กับตัวเล็กเองด้วยนะคะ นั่นก็คือหนังสือค่ะ เรามีหนังสือดีๆนะคะ เราก็ต้องอ่านค่ะ หนังสือเล่มนี้ได้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ได้เปิดอ่านบ้าง แต่ยังไม่ได้อย่ายังไม่ได้อ่านหมดนะคะ เพราะว่ามีเยอะมากนะคะ ข้อมูลหนังสือนี้มีเยอะมากค่ะ แล้วก็เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์นะคะสำหรับอย่างที่บอกไว้ในหัวข้อหัวข้อคอมเมนต์นี้ก็คือเอ่อหัวข้อคอนเทนต์นี้ก็คือเอ่อมีประโยชน์สำหรับมือใหม่นะคะสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะเป็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์นะออกเสียงออกเสียงถูกนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ ก็สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ มือใหม่ ก็สำหรับอเล็กคิดว่าน่าจะน่าจะได้มีหนังสือเล่มนี้เนาะน่าจะได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ เพราะว่ามีประโยชน์มากเลยสำหรับอเล็กนะ มีประโยชน์มาก ก็คิดว่าน่ามีประโยชน์สำหรับมือใหม่ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าได้เปิดอ่านดูบ้างแล้ว แล้วก็เขาจะแนะนำหลายๆอย่างเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าทำอย่างไรเอ่อเปิดช่องยังไง แล้วก็การตั้งค่าช่องสร้างรายได้ รวมถึงว่าเราสามารถที่จะไปหาข้อมูลต่างๆ ตรงไหนนะคะ จะไปโหลดโหลดเพลง โหลดภาพประกอบ หรือโหลดอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือเยอะมากนะข้อมูลในนี้ ซึ่งวันหลังนะคะโอกาสหน้าก็จะอาจจะมาบอกเป็นหัวข้อหัวข้อไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆชอบนะคะสำหรับวันนี้อเล็กก็จะมารีวิวหนังสือไม่ไม่รีวิวนะ แต่จะมาบอกว่ายังยังไม่รีวิวดีกว่าค่ะ เพราะว่า หัวข้อมันเยอะมากต้องไปรวบรวมข้อมูลมาก่อนนะคะต้อง อ่านให้ละเอียดเพราะว่าจริงๆแล้วก็ยังอ่านยังอ่านไม่ไม่หมดเลยค่ะ สำหรับหนังสือเล่มนี้คือเวลาว่างอเล็กนอกจากจะ ท่องอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่เวลาว่างก็จะ เอ่อหาข้อมูลนั่นแหละค่ะตามที่เราสนใจสมมติว่าเราสนใจเรื่องของเอ่อ ทรี ดี Animation เนาะเราก็จะหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดก็คือก็คือ YouTube นั่นแหละค่ะ YouTube YouTube ก็คือแหล่งข้อมูลเหมือนเป็นห้องสมุดของโลกเราเลยนะอันนี้คิดว่านะ YouTube ก็จะเหมือนกับเป็นแหล่งข้อมูล ของห้องสมุดของโลกกันเลย ก็มาแต่เช้าค่ะวันนี้นะก็เลยเอ่อคิดเรื่อง คิดว่าอืมเราพอดีเวลาว่างเวลาว่าง ช่วงนี้เนาะที่ว่าอาจจะ มีเวลาว่างนิดหน่อยก็เลยอยากจะมาบอกนะคะแล้วก็ นี่แหละค่ะหนังสือเล่มนี้นะคะอาจจะกลับหัวนะคะสำหรับ Android แต่ถ้าเป็น iPhone แต่ว่าเล็กใช้ Android เนาะมันก็เลยอาจจะมองแต่ว่าก็คงจะรู้นะคะร้อยหนึ่ง เนี่ยค่ะ ก็ต้องไปกลับเอานะต้องต้องดูกลับหัวแต่ว่า เขาก็บอกว่า ร้อยหนึ่งรวมหนึ่งร้อยหนึ่งเรื่องที่ยูทูบเบอร์ ต้องรู้ นะคะ รวมหนึ่งร้อยหนึ่งเรื่องที่ยูทูบเบอร์ต้องรู้ ดีมากค่ะ พิมพ์อย่างสวยงามนะคะหน้าปกก็ สวยงามมากเลยค่ะ ซึ่งเล่มนี้นะคะ ผู้ที่ เป็นเจ้าของก็คือเขียนขึ้นมาก็คือครูโอค่ะต้องขอบคุณครูโอมากนะคะ ขอ YouTube Startup ค่ะถ้าใครต้องการข้อมูลหรือว่าอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ละเอียดแล้วก็เยอะๆมากขึ้นเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน เพจหรือว่าเฟซของครูโอได้นะคะ YouTuber Startup นะคะแล้วก็นี่เป็นหนังสือหนังสือที่ครูโอที่ครูโอ ได้ ให้ข้อมูลได้เขียนขึ้นมาเพื่อเป็นไกด์นำทางสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ เป็นหนังสือที่ดีมาก อะไรก็พยายามอ่านอยู่นะคะแล้วข้อมูลเยอะมากค่ะและละเอียดมากนะคะขอบอกว่าละเอียดมากและเยอะมากแล้วก็มีทั้งเป็นอีบุ๊กด้วยค่ะซึ่งในอีบุ๊กก็จะเหมือนข้อมูลก็จะเหมือนกับในนี้นะคะเหมือนกันเหมือนกันค่ะ ซึ่งตอนที่ตอนที่อเล็ก ได้มานี่ก็คือมีทั้งอีบุ๊กแล้วก็ แล้วก็เป็นหนังสือค่ะหนังสือเล่มนี้ค่ะก็พยายามอ่านอยู่นะคะพยายามอ่านแล้วก็ทำตามคำแนะนำอยู่นะคะสำหรับ ผู้ที่ต้องการเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ก็สามารถที่จะ ใช้หนังสือเล่มนี้ได้ค่ะ <coughs> ขอโทษนะคะเสียงตอนเช้าเสียงไม่ค่อยมานี่ค่ะยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ ถ้ามีหนังสือเล่มนี้เป็นไกด์นำทางนะคะก็จะโอเคมากเลยสำหรับอเล็กนะคะโอเคมากเลยค่ะสำหรับการเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะรวมหนึ่งร้อยหนึ่งเรื่องที่ยูทูบเบอร์ต้องรู้ เขียนโดยครูโอค่ะ ถ้าอยากทราบรายละเอียดมากขึ้นนะคะ หรือว่าต้องการข้อมูลมากขึ้นนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ใน YouTube Startup นะคะ ของครูโอค่ะ ดีมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำหนังสือดีๆเล่มนี้ค่ะ ให้ให้กับเพื่อนๆได้ได้ทราบนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหม เราต้อง ต้อง เป็น Android เนาะมันก็มันก็เลยกลับข้างนิดนึง แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น iPhone ก็จะอ่านหนังสือก็จะเห็นเป็น ตามที่ อ่านได้นะคะ แต่อันนี้มันจะกลับนิดนึงเพราะว่าเป็น Android ค่ะ <coughs> โทษนะคะ ก็ เพื่อนที่เข้ามาดูหรือว่าผู้ที่เข้ามารับชม ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดตอนนี้หรือว่าย้อนหลังนะคะแล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาแล้วก็วันนี้ก็มีเรื่องดีๆนี่แหละค่ะ ที่จะมาแนะนำให้ให้อ่าทราบเพราะบางคนก็ยังไม่ทราบว่าเออฉันอยากจะเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะฉันเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ฉันอยากจะทำก็พยายามหาข้อมูลหาข้อมูล แต่ในนี้ เรียบเรียงมาเท่าที่ดูนะคะ เท่าที่เปิดดู คือเรียบเรียงมา เอ่อครบถ้วนค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ ตั้งแต่เริ่มต้นยันแบบโอ้โหแบบคุณสามารถที่จะทำได้อะเนาะถ้าถ้าทำตามอันนี้ก็สะดวกสามารถที่จะทำตามในนี้ได้เลยเนาะเปิดแล้วก็ทำตามได้เลย เพราะว่ามีทั้งรูปภาพให้เราได้ทำตามได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูไลฟ์สด แล้วก็ สดตอนนี้หรือว่าจะย้อนหลังก็ตามนะคะ ก็ต้องขอบคุณค่ะ Alex Creator นะคะ เราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย